สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาสิพามาเบิ่งวิธีการอนุบาลลูกหอยเชอรี่นะคะ นี่กะบ่อของเฮานะคะ เริ่มมีไข่หลายฟักขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮาเตรียมแบบใดนะคะ ในการอนุบาลลูกหอยนะคะ หรือว่าเฮ็ดให้ลูกหอยฟักนะคะ มื้อนี้มีประมาณอยู่ห้าฟักนะคะ อยู่ข้างกะละมังของเฮานะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อที่เฮาเอามาพักไว้นะคะ เพื่อที่รอขายนะคะ อันนี้เหลือจากขายก็บ่จักโต เฮาก็เลยเลี้ยงไว้ ปรากฏว่าไข่นะคะ เฮาก็เลยสิอนุบาลนะคะ ซึ่งบ่อที่เฮาอนุบาลหลายๆ เนี่ย หลายๆ พันโตเนี่ยอยู่สารคามนะคะ อยู่บ้านนำแม่ แม่เป็นคนอนุบาลให้นะคะ ส่วนโตนี้เลี้ยงอยู่ในเมืองเด้อค่ะ เลี้ยงอยู่ในเมืองขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการอนุบาลลูกหอยให้เบิ่งนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อีหยังแน่นะคะ ค่ะ สำหรับการอนุบาลลูกหอยนะคะ มื้อนี้สิเป็นลูกหอยเชอรี่สีทองนะคะ ส่วนที่ใส่ เฮาสิใส่เป็นกะละมังนะคะ กะละมังน้อย อันนี้เป็นกะละมัง เฮาใส่อันน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าไข่หอยเชอรี่รอบนี้ของเฮามีแค่ห้าฟักนะคะ เฮาก็เลยเอากะละมังเก่าอยู่บ้านนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีขวดนะคะ ขวดน้ำดื่ม น้ำเปล่าสองขวดนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ แล้วก็มีเชือกฟางนะคะ มีนี่แหละค่ะ กรรไกรเฮาเอาไปตัดนำค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้านะคะ เฮาเอามาจากตะกร้าขนมจีนที่เฮาซื้อมากินนะคะ ตะกร้าละ 10 บาทนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีช่องว่างให้เฮานะคะ นี่ ช่องตัวนี้นะคะ เวลาที่หอยฟักออกมานะคะ เขาก็จะหลุดลงตามรูนะคะ แล้วก็จะตกลงไปในน้ำนะคะ เฮาจำเป็นต้องมีอันนี้นะคะ ในการอนุบาลลูกหอยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เฮาเอาเป็นกระดาษเช็ดชู่นะคะ เฮาจะเอาไว้วางหอยนะคะ เดี๋ยวเฮาจะสาธิตวิธีการให้เบิ่งนะคะ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะคะ ก็คือเฮาเอากล่องพลาสติกนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้เซาะลูกหอยที่อยู่นำข้างกะละมังนะคะ บางพื้นที่ที่เพิ่นมีหลายๆ เพิ่นก็จะใส่เป็นอีโตของคล้ายๆ กับที่เพิ่นก่อสร้างอะค่ะ หรือว่าบางผู้ลางคนเพิ่นก็จะเอาเป็นมีดเป็นหยังนะคะ แต่ว่าของเฮาเอาเป็นอุปกรณ์เหลือใช้ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกอะค่ะ กล่องใส่กับข้าวอะที่เฮาซื้อมานะคะ ก็เลยเอากรรไกรตัดออกนะคะ เป็นวิธีการลอกของไข่ออกจากกะละมังนะคะ สำหรับอาหารหอยนะคะ ที่ใช้ในการอนุบาลลูกหอยเชอรี่นะคะ รอบนี้นะคะ เฮามีสาหร่ายนี่พี่เพิ่นให้มานะคะ ก็พอดีเลยนะคะ กับหอยเฮาไข่นะคะ เฮาสิใช้ในการอนุบาลลูกหอย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ แหนแดงนะคะ อันนี้เป็นพืชน้ำนะคะ ที่มีโปรตีนสูงนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับลูกหอยของเฮาเป็นอย่างยิ่งนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่เพิ่นคือกันนะคะ เพิ่นเอามาให้นะคะ เฮาบ่ได้ซื้อนะคะ เฮาก็เลยเอามาลงไว้ในกะคุถังน้ำไว้นะคะ เพื่อที่สิให้มันแผ่ แล้วก็ไว้ให้ลูกหอยบางส่วนของเฮานะคะ นี่นะคะ แหนแดง ค่ะ ส่วนนี้นะคะ ที่เฮาเคยบอกไว้ตอนก่อนต้นคลิปนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดอุปกรณ์ไว้อนุบาลนะคะ อันนี้เฮาเอาขวดนะคะ ขวดสองขวดนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาตัวถาดขนมจีนนะคะ มาตั้ง แล้วก็วาง เอาเชือกฟางมัดให้แน่นให้ตึงนะคะ เพื่อที่จะให้นี่นะคะ จะเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ เฮาก็จะเอาไปใส่ในกะละมังที่มีน้ำข้างล่างนะคะ ส่วนวิธีการที่เฮาจะเอาหอยออกจากกะละมังนี่ ก็คือจะใส่ของสูตรของเฮาเอง จะใส่เป็นพลาสติกบางๆนะคะ คมๆแบบนี้นะคะ ในการเซาะหอยนะคะ เฮาก็จะค่อยๆเซาะๆออกเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เริ่มไข่จะเริ่มแก่นะคะ จะเริ่มใกล้จะฟักแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ไข่ใหม่ๆนะคะ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะคะ ก็เสียหายก็อาจจะเสียหายบ่หลายค่ะ เพราะว่าอันนี้เฮาก็เสีย เฮาติดธุระนะคะ ก็เลยบ่ได้ที่สิฟ้าวออกตั้งแต่แก่ไข่ใหม่ๆนะคะ ก็เลยต้องลุ้นกันนะคะว่าจะได้ปริมาณจักโตนะคะ นี่นะคะ เฮากะเอาหอยนะคะ ออกจากข้างกะละมังมาแล้ว ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนของการเอาไปวางในกะละมังเพื่อที่จะเป็นการอนุบาลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยค่ะ ตอนต่อไปก็สิเป็นเอาน้ำนะคะ ใส่นะคะ ในกะละมังนะคะ เพื่อที่สิเป็นการเริ่มอนุบาลนะคะ นี่เฮาก็จะใส่ประมาณสักเคิ่งกะละมังนะคะ ใส่กะว่า 15 มื้อนี่เฮาจะบ่ทันได้เปลี่ยนน้ำนะคะ เพราะว่าหอยยังน้อย เฮาก็จะให้น้ำไว้พอประมาณนะคะ นี่เฮาจะใส่น้ำไว้ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นแหนแดงนะคะ ที่เป็นอันที่สองที่เฮาได้เตรียมไว้ในการอนุบาลหอยนะคะ เฮาก็จะเอามาลงไว้ในน้ำคือกันนะคะ ลงไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมเป็นน้ำ เป็นสาหร่ายหางกระรอก เป็นแหนแดงไว้ในกะละมังแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำอุปกรณ์ที่เราจะวางหอยนะคะ ลงไปในน้ำเลยนะคะ นี่ปรากฏว่ามันจะลอยนะคะ กระป๋องนี้มันจะบ่ตกน้ำเด้อค่ะ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอากระดาษเช็ดชู่วางนะคะ เราจะวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ จะเอาหอยนะคะ ที่เราแกะออกมาได้เมื่อกี้นะคะ มาวาง วางแบบนี้นะคะ มันก็จะแตกแน่นะคะ เพราะว่า หอยมันใกล้จะฟักแล้วค่ะ แต่ว่าบ่อนั้นมันจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหอยโตใหญ่แล้ว เวลาเปลี่ยนน้ำเราก็จะบ่เห็นนะคะ มันก็จะถิ่มไปกับน้ำที่เราเทออกจากกะละมังนะคะ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆเรียงไว้นะคะ พอเวลาที่เขาจะฟักออกมาเป็นโตนะคะ เขาก็จะไต่ออกแล้วก็จะตกลงไปในน้ำนะคะ เหตุผลที่เราซับไว้ก่อนนะคะ เพื่อ ทิชชู่ไว้ก่อน วางไว้ก่อนนี่ เพื่อบ่ให้หอยที่มันทันได้พร้อมในการฟักนี่หลุดลงไปนะคะ นี่ เราก็จะเรียงไว้แบบนี้นะคะ กะประมาณ 7 ถึง 15 มื้อค่ะ ถ้าฟองใดมันพร้อมก่อน มันก็จะอันนี้ลงก่อนนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ชุดที่เตรียมในการอนุบาลลูกหอยเชอรี่สีทองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะได้เบิ่งนะคะว่าเขาจะออกมาเป็นโตแบบใดนะคะ ซึ่งจะรอประมาณ 7 ถึง 15 มื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยากเลี้ยงมือใหม่ หรือว่าอยากทดลองเลี้ยงโดยที่เรายังบ่ทันได้มีงบหลายนะคะ บ่ทันได้ลงระบบน้ำวนนะคะ ก็สามารถเฮ็ดได้แบบของเรานะคะ อย่างของเราเองนี่เราเริ่มมาจากการเฮ็ดแบบ เลี้ยงในกะละมังของแท้เลยนะคะ ศึกษามาจากใน YouTube นะคะ ว่าเพิ่นเลี้ยง วิธีการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแบบใดในกะละมัง ถ้าเราจะไปลงบ่อดินหรือว่าลงเป็นบ่อซีเมนต์จั่งซี้ เราก็ยังบ่มีประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อน้ำหรือการให้อาหารหรือการทำยังไงให้หอยรอดอย่างนี้ เราก็ยังไม่เก่งนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการเลี้ยงในกะละมัง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เริ่มได้ขายแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เพราะว่ายังมือใหม่อยู่ ก็สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆเพิ่นก็จะมาขอรับนะคะ สำหรับ คลิปนี้เฮากะถือว่าเอาประสบการณ์ที่เฮาได้เลี้ยงก่อนหน้านี้มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงนะคะ